สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอร์นะคะ ช่อง Magic Air สามสิบห้า โดยในวันนี้นะคะ แอร์จะทำหัวข้อนะคะ เป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ ในหัวข้อสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาชาวราศีกุมคืออะไรนะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาชาวราศีกุมคืออะไร แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนว่าชาวราศีกุมเนี่ยคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันไหนบ้างนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ จนกระทั่งถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาฟังดวงในราศีกุมอันนี้ได้นะคะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแนะนำก่อนว่าคำทำนายเนี่ยเป็นคำทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะ อาจจะมีจุดที่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ตรงกับเราเลยก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ข้ามผ่านไปนะคะ เพราะว่าเป็นคำทำนายในภาพรวมเนาะ วันนี้แอร์ก็จะมาทำเป็นหัวข้อให้ไพ่เล่าเรื่องเลยนะคะ โดยแอร์ก็สุ่มเปิดไพ่มาให้เพื่อนแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูในภาพรวมทั้งหมดนะคะ ว่าไพ่เขาสื่อถึงอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันค่ะ วันนี้ใช้ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลนะคะ ในการทำนาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หกไม้เท้า ว้าว Star ราชาเหรียญ โอ้โห แหม เป็นทิศทางที่ดีนะคะ อือหือ เอ่อ ชาวราศีกุม คุณได้ไพ่ประจำราศีคุณเลยนะคะ ไพ่ The Star นะคะ อ่า มีไพ่ออราเคิลที่สอดคล้องกันด้วย ลักษณะออกจะคล้ายๆกันนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงดาวนะคะ คุณได้ไพ่ประจำราศีกุมด้วยนะคะ ไพ่ The Star ใบนี้ก็บ่งบอกถึง ความสุข ความหวัง ความมุ่งมั่น ความสำเร็จ ความมองโลกในแง่ดีนะคะ อ่า หรือว่าความฝันสิ่งที่คิดไว้นะคะ อาจจะเป็นเป้าหมายของเรานะคะ เอ่อ เรื่องที่เราตั้งความหวังไว้นะคะ น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นจริงนะคะ เพราะว่ามีไพ่ที่ขึ้นมาสอดคล้องกันทั้งไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ออราเคิลเลยนะคะ อะไรที่คุณหวังไว้นะคะ อะไรที่คุณฝันไว้นะคะ มันจะเป็นความจริง มีโอกาสที่จะเป็นจริงในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ มีไพ่แห่งความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะเคยพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบแข่งขันนะคะ การทำธุรกิจนะคะ หรือว่าการทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ว่าก่อนหน้านี้มันยังติดติดขัดขัดอยู่นะคะ มันยังมีปัญหานั่นนี่อยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการทำงาน หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของคนก็ได้นะคะ บางคนก็สอบแล้ว เอ่อ หรือว่าเรียกไปสัมภาษณ์แล้วนะคะ ครั้งที่หนึ่งก็แล้ว ครั้งที่สองก็แล้ว แต่ว่าก็ยังเงียบหายอยู่นะคะ ยังไม่รู้ว่าบริษัทนะคะ หรือว่าหน่วยงานนั้นๆเนี่ย เขาจะเรียกตัวเราไปทำงานไหมนะคะ เขาจะรับงานเราไหม เพราะว่าสัมภาษณ์แล้วแต่ก็หายไปเลยนะคะ เชื่อว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ คุณน่าจะได้รับงานที่มีความมั่นคงนะคะ อาจเป็นงานที่ดีนะคะ เป็นงานที่ตรงใจคุณนะคะ แล้วก็เป็นงานที่มีความมั่นคง มีการเงินดี มีสวัสดิการที่ดีด้วยนะคะ บางคนอาจจะทำงาน เอ่อ ไปสอบแข่งขันนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำเรื่องโอนย้ายนะคะ ไปสอบที่หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นเกี่ยวข้องกับงานหน่วยงานนะคะ องค์กรที่มีความมั่นคงนะคะ บางคนอาจจะทำงานธนาคารนะคะ หรือว่าองค์กรขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ มีความสำเร็จเป็นไปได้สูงนะคะ บางคนอาจจะสอบหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่ายังสอบไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นการสอบภาษาหรือว่าสอบอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้แหละ มีโอกาสที่น่าจะเป็นจริงนะคะ อ่า หรือถ้าเกิดว่าใครทำมาค้าขายนะคะ ช่วงนี้นะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ขาขึ้นเลยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้การค้าขายเนี่ยได้กำไรนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของของที่เอ่อมีความสวยๆงามๆนะคะ ของน่ารักน่ารักของตกแต่งบ้านนะคะ หรือว่าเอ่อศิลปินดารานักร้องนะคะ คนที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ในช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณหลายอย่างเลยนะคะ เอ่อโดยเฉพาะเรื่องของการงานการเงินนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีทีนี้ ไพ่บอกว่าอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไพ่บอกว่า จากหน้าไพ่ The Star อันนี้นะคะ ไพ่ก็บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะทำความฝันนะคะ ให้เป็นจริง ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนมีฝีมือ เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ สิ่งใดที่คุณเคยฝันหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้ มันไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะทำได้แล้วก็ทำให้เป็นจริงได้สำเร็จด้วยนะคะ สำเร็จได้อย่างดีด้วยนะคะ มีไพ่แห่งชัยชนะขึ้นมาเนี่ย ไพ่อวยพรให้คุณแล้วนะคะอ่ะแล้วหลังจากนี้นะคะอ่าเป็นไปได้นะคะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยติดขัดนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่มัน ไม่ค่อยดีนักนะคะ อาจจะแบบติดขัดมีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะในช่วงนี้ก็มันจะผ่อนคลายนะคะ สถานการณ์เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณจะมีความรู้สึกที่ เออเหมือนกับว่าโล่งอะปลอดโปร่งใจนะคะ อาจจะแบบมีการฉลองนะคะ กินเลี้ยงเล็กๆนะคะ หรือว่าเอออาจจะหากิจกรรมที่แบบผ่อนคลายความเครียดนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราอยู่ในช่วงแบบตึงเครียดมากเลยนะคะ แบบว่าเออ พยายามเท่าไหร่แล้วแบบเออมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ หรือว่าเออที่ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรยังไงเท่าไหร่นะ แต่ว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้แหละ มันจะเห็นผลสำเร็จเห็นความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะอ่ะบางคนอาจจะยังไม่ได้แบบสำเร็จรูปเต็มร้อยนะคะ แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็เกินครึ่งนะคะ เกินครึ่งแล้วก็อยู่ในระดับที่คุณพอใจด้วยนะคะอ่ะบรรยากาศก็เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะ หรือว่าคุณอาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นนะคะ มาช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของคุณก็ได้ คุณอาจจะได้อยู่กับคนที่คุณรัก คนที่คุณไว้ใจได้นะคะ คนนั้นอาจจะเป็นรุ่นพี่คุณก็ได้ หรืออาจจะเอ่อได้ใกล้ชิดกับคนที่เขาเป็นรุ่นน้องคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้เขาก็จะมีเอ่อเป็นเป็นคนที่ดีกับคุณนะคะ เป็นคนที่คุณไว้ใจได้นะคะ นี่ก็คือข่าวดี ของคนที่เกิดในราศีกุมนะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นไปในเรื่องของการงานการเงินนี่แหละ ข่าวดีในช่วงนี้นะคะ น่าจะมาเรื่องจากของการงานการเงินนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยเร็วนะคะ คิดหวังสิ่งใดไว้ก็ขอให้มุ่งมั่นทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ตั้งใจจริงๆจังๆแล้วก็ความฝันนั้นมีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีกุมวันนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม แล้วก็รบกวนช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ